ครับพี่น้องผมบ่าวบอยคนเก่าครับพี่น้อง เมื่อนี้พามาจับโปเกมอนอีกรอบหนึ่งครับ จับโปเกมอนครับ ด้วยตัวนี้ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ พี่น้อง ติดต่อมา ตัวนี้แหละครับ เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าซิงจับโปเกมอนครับ ซิงจับโปเกมอนใครสนใจก็ติดต่อมาครับพี่น้อง ซิงจับโปเกมอน ชุดหนึ่งก็900ครับ พร้อมต่อครับพี่น้องพร้อมต่อโปเกมอน ถ้า บวกค่าส่งแล้วก็เป็น1,100พอดีครับพี่น้องนี่ใครสนใจก็ติดต่อมาครับไปยามโปเกมอนนำกันพี่น้อง ใส่ไปประมาณ7 นาทีนี่แหละครับท่านได้โดนหรอกครับ7 นาทีนี่แหละ สีเขาครับพี่น้อง ไป พี่น้องนักเลง นกทั้งหลายถ้าสนใจก็ติดต่อมาครับ โปเกมอน ชุดดักโปเกมอน รับรองผลครับ ถือแน่นอน ไปพี่น้องไป เป็นยังไง รอบนี้ พี่น้องเสร็จหนึ่งตัวครับพี่น้องหลังแรกเลยครับพี่น้อง โปเกมอน หลังแรกเลยครับ มีไว้ บ่เสียหายครับพี่น้อง มีไว้บ่เสียหาย น้ำอยากจังไปหาครับ บ่อยากก็เก็บไว้เฮือนครับพี่น้องชุดละ900บวกค่าส่งอีก100เป็น1,100พอดีครับ บ่เกิน3 มื้อครับพี่น้องในต่อแท้ ส่งฮอดที่ครับด้วยบุรุษไปรษณีย์ แต่พี่น้องคนใดสนใจก็โทรมาครับ ติดต่อมาเบอร์โทรอยู่ในใต้ คลิปเนี่ยแหละครับผมลงไว้ใต้คลิป จะมีไว้ติดบ้าน บ่เสียหายครับพี่น้อง บ่เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บ ชุดนี้ครับ เก็บไว้ไสก็ได้ครับ ถ้าเราอยากกินอยากลาบ อยากออม อยากปิ้ง โปเกมอน เฮาจังไปหาต่อเอาครับพี่น้อง อย่างผมอยากเมื่อนี้ผมก็มาต่อนี่ครับ หนึ่งตัว บวก ของไม้แรกครับของไม้แรก นี่ครับอีก2 ตัวครับ2 ตัวอยู่ในนี่ครับพ่อครับเมื่อนี้ครับกลับบ้าน ครับได้3 ตัวนี่กลับบ้านพอดีแล้วครับ ออมครับ อันว่าออมกระลาบครับเมื่อนี้ลาบโปเกมอน3 ตัวนี้ก็พอแล้วครับ กับเขา ใครสนใจก็ติดต่อมาครับพี่น้อง ติดต่อมาผมบริการจัดส่ง ถึงที่ครับโดยบุรุษไปรษณีย์ โดยบุรุษไปรษณีย์ไทยครับกดถึงที่ฮอดบ้านครับ ครับผม มาบ่อยขออนุญาตไปปลดโปเกมอนตัวนี้ครับ เดี๋ยวมัน ที่ตายก่อนครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ